สวัสดีนะนะนักตกปลาตกหมึกทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แพ The Sun Cafe นะครับ วันนี้เรามาตกหมึกกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองชุดสายหน้าของศรฟิชชิ่งด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันแล้วก็โยเบาพลิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับทุกคน
สำหรับวันนี้นะครับชุดอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับนี่นะครับ จะเป็นชุด ตกหมึกเบาพริ้วนะครับ จากร้านศรฟิชชิ่งศรีราชานะ แล้วก็เป็น โยเบาพริ้วนะครับ นี้ผมจะใช้สองขนาดนะ เป็นขนาดไซส์ S นะครับ อันนี้ แล้วก็ ไซส์ M ครับ แล้วก็ตัวล่างนะครับ เราจะใช้เป็นโยทกา ตัวนี้จะเป็น ขนาด ยี่สิบ กรัมนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกันนะครับ สำหรับวิธีการประกอบนะครับ ชุดตกหมึกนะ ชุดตกหมึกนะครับหนึ่งชุดเนี่ยจะมีกิฟมาให้สามตัวนะครับ นะครับ กิฟตัวล่างสุดนะครับ เราจะใส่ใส่กับโยทกานะครับ เพราะว่า เราจะให้มันมีน้ำหนักเพื่อถ่วงชุดสายหน้าของเราเนี่ย ให้จมลงไปที่พื้นนะครับ นี่เราใส่ไปเลยโยทกา ตัวล่างสุดนะ นี่นะครับ ตัวรองลงมานะ ผมจะค่อยๆไล่เบอร์โยนะครับ อ่า ตัวกลางผมจะใส่เป็นเบอร์ M โยเบาพลิ้วเบอร์ M นะครับ แล้วก็ บนสุดนะครับ ตัวบนสุด ใส่เป็นไซส์ S นะครับ ไซส์เล็ก นี่ครับ แล้วข้างบนจะเป็นลูกหมุนนะครับ ให้เกี่ยวกับกิฟนะครับสำหรับชุดสายหน้าที่เราใช้นะ จะประกอบประมาณนี้เลย นี่ ตัวล่างสุดนะครับ เป็นโยทกานะ ตัวกลางเป็นโยเบาพลิ้วไซส์ M นะครับ แล้วก็ตัวบน เป็นโยเบาพลิ้วไซส์ S ครับ ก็อันนี้ใส่กับชุดตกหมึกเบาพลิ้วนะครับ ของร้านศรฟิชชิ่งนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
นี่ครับไซส์ S นะครับ
โยอะไรครับเนี่ย
โยเบาพลิ้วร้านนะศรฟิชชิ่งนะครับไซส์
ไซส์อะไรครับไซส์นี้
L นะครับ
ไซส์ L
อันนี้คือเป็นชุด
ชุดตกหมึกนะครับผม
ตกหมึกนะครับ
เราอยู่กันที่ไหนครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหน
แพเดอะซันนะครับ พัทยานะครับ
พัทยานะครับผมนี่นะครับนะนะ หมึกนะครับหมึก จับเบาพลิ้วไซส์ S นะครับ นี่นะหมึกแพเดอะซันคาเฟ่นะครับจับเบาพลิ้วไซส์ S นะ นี่นะครับ หมึกแพเดอะซันนะครับ จับเบาพลิ้วไซส์ S นะ นี่พ่วงสามตัวนะครับชุดสายหน้า ตกหมึกเบาพลิ้วนะครับผมโยเบาพลิ้วศรฟิชชิ่งศรีราชาครับผม